ภายในบริเวณ ที่ของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมสภา ที่แสดงธรรมของพระพุทธเจ้า นี่ก็เป็นพระอุโบสถ วัดเชตวัน ต้นไม้ก็ <coughs> มีความ ชุ่มชื้น ลมเย็นสวยงาม ขึ้นไปนี้ไม่ถึงห้ากิโลก็จะเป็นที่ ภูเขาหิมาลัย นั้นตรงนี้ก็ สะดวก ที่พระสงฆ์จะได้ ไปปฏิบัติธรรม ก็มีปัญหาก็ลงมาถาม พระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ตอบก็แก้ไขปัญหานั้น นั่นก็ ทำให้ภิกษุสงฆ์นั้นได้ สำเร็จ สำเร็จผลสำเร็จ คุณธรรมมากมายที่ วัดเชตวันแล้วก็ที่ วัดบุพาราม ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญ ของการที่ มี พระพุทธองค์ได้มาอยู่อาศัย มาพักจำพรรษาถึงสิบเก้าพรรษา เราก็แสดง ธรรมะที่ยิ่งใหญ่คือ ในของความ แสดง มงคลสามสิบแปดประการ ทำให้ แก้ปัญหาตอบปัญหาเทวดา ถาม สิ่งใดในโลกนี้เป็นมงคลแห่งชีวิต เจ้าก็ได้บอก มงคลสามสิบแปดประการ สามสิบแปดประการ ได้ได้รับรู้